รูปเนี่ยก็คือเขาจะเป็นนิ้ว ตรงนี้จะวัดได้ 20 นิ้วนะส่วนข้างล่างคือแบบว่าเหมือนกับว่าตรงนี้ดูตามมือแม่นะตรงนี้เนี่ยจะวัดได้นะ16 นิ้วนะคะวัดนี่เลยนะคะ16 นิ้วกับ 20 นิ้วนะตรงนี้หายข้อสงสัยแล้วใช่ไหมว่าเวลาเขาวัดวัดยังไงเนาะคือภาพใหญ่จะมีภาพใหญ่เป็นภาพเฉพาะภาพไม่รวมกรอบให้ด้วย1ภาพนะคะเราเลือกจาก5ภาพมาเลือกจาก5ภาพด้านหลังก็จะเป็นแบบอัลบั้ม 4 in 1 เช่นกันนะแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นอัลบั้ม 4 in 1 ครอบครัวนะคะตรงนี้เราก็เลือกแบบเป็นแบบเหมือนกับพรีเวดดิ้งได้นะคะเป็นแบบเนี้ยนะคะก็คือ2คนนะคะมีเรากับแฟนนะเรากับแฟนโรแมนติกมากโอ้ตอนนี้เหงามากเลยเพราะว่าตอนนี้นะ เป็นเวลาฝนตก เป็นเวลาฝนตกใครจะแต่งงานนะคะแม่แนะนำเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราจะได้แบบมีพิธีการงานแต่งที่ดีแล้วเกิดขึ้นเนี่ยคือขอบอกเลยว่าคุณจะได้รับพรจากเทวดานางฟ้าทั้งหลายเพราะว่าเราก็จะได้แบบเวลาทำนั่นทำนี่ทำมาหากินนะคะก็จะเป็นเจ้าคนนายคนนะคะหรือถ้าเกิดว่าท่านมีการ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมีแต่รวยเป็นระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วก็เป็นเจ้าสัวเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณได้รับพรจากเทวดานางฟ้าทั้งหลายและก็ที่สำคัญเป็นที่รักของเทวดานางฟ้าทั้งหลายนะคะเพราะว่าวันงานเราก็ทำบุญด้วยไงได้ทำบุญด้วยถูกไหมล่ะแล้วก็ที่สำคัญรับพรจากพระอรหันต์คราวนี้มีแต่เรื่องดีมีแต่เรื่องเจริญเพราะฉะนั้นแม่ขอบอกเลยว่าหนูจำเป็นไหมจะต้องแต่งงาน ให้คิดเลยบอกให้คิดเลยว่านะมีความแน่นอนมีความแน่นอนนะคะคราวนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราจะแต่งงานแล้วเนี่ยก็คือเราจะเริ่มต้นยังไงพี่ตุ๋มขอบอกเลยนะเริ่มครั้งแรกเราก็มีการมาพรีเวดดิ้งก่อนลูกมาพรีเวดดิ้งก่อนแม่แจ้งราคาไปแล้วนะเมื่อกี้นะมีอัลบั้ม 4 in 1 1เล่มแล้วก็มีภาพใหญ่ให้นะคะ1ภาพแต่ภาพใหญ่เนี่ยจะเป็นเฉพาะภาพไม่รวมกรอบนะคะถ้าเกิดว่าเป็นแบบกรอบเราเป็นยังไงแม่เพิ่มอีกให้อีก1,000ลูกนะคะเพิ่มให้อีก1,000นะคะอยากได้ราคาเท่าไหร่เขียนเอานะคะราคานี้นะคะลดมาจากแพ็กเกจ20,000นะคะทุนในการทำงานอยู่ที่20,000นะคะวันนี้แม่จัดหนักจัดเต็มให้แม่ไม่ให้ตัวบนแม่จัดตัวล่างให้แม่จัดตัวล่างให้อยู่ที่ 5,999 บาท 20,000 ไม่ขาย ลบไปเลยในใจลบไปเลย นะคะทุนทำงานเขาอยู่ที่ 20,000นะคะชุดในการเปลี่ยนใส่ถ่ายทำ3ชุด3แบบ3สไตล์ทุกแบบทุกสไตล์เปลี่ยนใหม่หมดเลยลูกทุกสไตล์เปลี่ยนใหม่หมดเลยเราก็จะได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็จะมีอัลบั้ม 4 in 1 เล่มนี้ให้1เล่มนะคะประกอบด้วย5ภาพ8x10ตรงกลางแล้วก็4x5ด้านข้างเนาะตรงนี้เนี่ยก็คือนอกจากนั้นเราก็เลือกจาก1เล่มตัวนี้แหละนะคะ1ภาพมาเป็นภาพขยายใหญ่นะคะใส่กรอบให้เลย16x20แล้วก็มาเลือกเลยเราจะชอบเป็นกรอบอันนี้ด้านหลังของแม่เป็นกรอบโมเดิร์นนะคะแล้วก็แม่มีกรอบหลุยด้วยนะคะเรามาเลือกกรอบลอยกรอบหลุยกรอบโมเดิร์นเดี๋ยวค่อยมาเลือกที่หน้าร้านแล้วกันว่าชอบกรอบแบบไหนนะคะถ้าเกิดว่าใส่กรอบหลุยก็จะดูใหญ่หน่อยเพราะว่าคือแบบว่าตัวหน้าไม้เขาจะกว้างๆหน่อยนิดนึงนะคะวันหลังจะโชว์หลุยให้ดูนะคะวันนี้ไม่สะดวกโชว์เพราะว่าวันนี้คือแบบว่าเหมือนกับว่ามานี่เนาะคือเวลาไลฟ์ตอนนี้คือแม่อยู่ที่ห้องนอนของตัวเองค่ะลูกสาวนะคะเพราะฉะนั้นคือเวลาของแม่เนี่ยคือแบบเป็นเวลานี้แหละที่แม่ว่างวันนี้นะคะพี่ตุ๋มขอบอกเลยวันนี้ลูกค้าเยอะมากวันนี้คือวันนักขัตฤกษ์นะคะแล้วที่สำคัญนะใครจะแต่งงานต้องมาดูแพ็กเกจล่วงหน้ากี่วันกี่เดือนกี่ปีแม่ขอบอกเลยหนูมาได้เลยลูกคือข้ามปีได้เลยนะคะข้ามปีได้เลยส่วนการถ่ายพรีเวดดิ้งเราต้องมากี่วันกี่ปีกี่นั่นกี่นั่นเนี่ยส่วนพรีเวดดิ้งมาได้เลย3เดือน6เดือนนะคะ12เดือนมาได้เลยจะเป็นปี2ปีได้หมดเลยลูกยิ่งดีเพราะว่าเราจะได้มีคนหนึ่งมีแบบหลายคนเลยอะที่แบบเหมือนกับว่ามาจองแพ็กเกจกับแม่แต่ว่ายังไม่แต่งงานนะ เขาไปเรียนต่อนะคะไปเรียนต่อ2 ปีพอเรียนต่อ2 ปีจบแล้ว ค่อยมาแต่งงานอย่างนี้ก็มีนะคะสวยงามเลยนะคะสวยงามเลยอ่ะแล้วก็แพ็กเกจที่3ที่แม่อยากแนะนำมากๆเลยคือเป็นแพ็กเกจที่เขาเรียกว่าสบายกระเป๋าคุ้มงบครบเซ็ต คุ้มงบครบเซ็ตจัดไปเลยเต็มคาราเบลนะคะแคปหน้าจอได้นะจะได้ยืนยันได้ว่าพบกับแม่ที่ไลฟ์สดนะคะพบกับแม่ที่ไลฟ์สดนะตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวมหาราณีนะคะอยู่กับคุณค่ำคืนนี้ค่ะวันนี้นะคะฝนตกนะคะตอนนี้นะคะเป็นเวลาฝนตก เหงามากเลยแม่ก็เลยไลฟ์นะคะไลฟ์แก้เหงานะคะแก้เหงาเล่าให้ฟังด้วยแล้วคุณคือเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ของพี่ตุ๋มเพราะว่าปกติพี่ตุ๋มจะไลฟ์6 โมงถึง2 ทุ่มวันนี้พี่ตุ๋มมาไลฟ์เวลานี้นะคะเวลานี้คือเวลาวิกาลนะคะเวลาวิกาลนี่ก็คือแบบว่าคนที่โชคดีเท่านั้นที่จะมาพบกับพี่ตุ๋มและวันนี้พี่ตุ๋มจะนำสินค้าที่เขาเรียกว่าให้กับผู้โชคดีนะคะสินค้าพี่ตุ๋มให้ก็ให้เยอะนะคะเวลาให้อย่าไปให้น้อยให้เยอะไปเลยนะคะส่วนมากพี่ตุ๋มก็ได้แต่กำไรนะคะเขาเรียกว่าขาดทุนคือกำไรนะคะแนะนำเลยแพ็กเกจนี้นะทุนทำงานอยู่ที่ 39,999 แพ็กเกจนี้จะมีชุดฟังดีๆแพ็กเกจนี้จะมีชุดไปใช้ในวันงานเลยนะชุดใช้วันงานเป็นชุดแบบไหนแม่บางคนสงสัยถามนะคะเพราะว่าพี่ตุ๋มมีประสบการณ์เยอะใช่ไหมล่ะพิธีการงานเราเนี่ยส่วนมากก็จะมีพิธีไทยเนี่ยกินไป 80% แล้วนะบางคนเขาบอกว่าเป็นชุดราตรีพี่ตุ๋มคือแบบพิธีการบอกว่าเป็นชุดราตรีไม่ใส่ชุดไทยไม่อยากใส่ใส่เป็นชุดราตรีรดน้ำสังเลยนี่ค่ะนี่นะคะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกชุดราตรีสำหรับไปใช้ในวันงานได้เลยเจ้าสาวจะเป็นเสื้อสีขาวชุดสีขาวเนาะเจ้าบ่าวก็อาจจะเป็นเซตที่แบบว่าเขาชอบ เซตสีน้ำเงินเซตสีเทาเป็นสูทเป็นอะไรอย่างเงี้ยของเขาเดี๋ยวมาเลือกที่ร้านแม่สวยมากทั้งคู่เลยทั้งคู่ก็จะดูแลเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเลยรับประกันเลยว่าออกมาดีนะคะงานนี้มีแต่ดีเท่านั้นนะงานนี้มีแต่ดีเท่านั้นรับประกัน สินค้าออกมาดี ดีกับ double ดีนะคะ แต่คือเขาไม่พูดเวอร์นะคือแบบว่าอ่ะแม่จะพยายามไม่อันนี้เนาะเพราะปกติแม่ทำงานนะแม่อินนะคะพี่ตุ๋มอินกับการทำงานนะคะทำงานเราต้องจริงจังจริงใจนะคะเวลาทำงานนะคะเต็มคาราเบลนะคะเวลาทำงานก็ทำจริงๆนะคะทีมงานพี่ตุ๋มหลายคนนะคะเป็นร้านใหญ่ทีมงานหลายคนใช้คนทำงานหลายคนและทุกคนเป็น expert ทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแต่งงานนะคะทางด้านการแต่งงานถ้าเกิดว่าเป็นแบบช่างภาพก็จะเป็นช่างภาพสายพรีเวดดิ้งนะคะถ้าเกิดเป็นช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าเขาก็เป็นสายพรีเวดดิ้งเช่นกันเวลาแต่งหน้าเขาก็แต่งออกแนวเจ้าสาวนะคะจริงๆเขาแต่งได้หลายลุคแหละแต่ว่าเขาจะมาเปลี่ยนเจ้าสาวหลายๆลุคให้คุณนะคะอย่างที่แม่แนะนำสมมติว่าเป็นแพ็กเกจนี้แม่ได้ชุดอะไรบ้างก็คือพี่ตุ๋มขอแนะนำว่าแพ็กเกจนี้จะมีชุดในการเปลี่ยนใส่ถ่ายทำพรีเวดดิ้ง3แบบ3สไตล์ทุกแบบทุกสไตล์เปลี่ยนใหม่หมดเลย เหมือนมีแฟน3คน เหมือนมีเจ้าบ่าว3คนแล้วก็เหมือนมีเจ้าสาว3คนเจ้าบ่าวเป็นอย่างวัตีคือว่ามีแฟน3คนงงๆบางคนแบบว่าเหมือนกับว่าไม่มีความรู้ทางด้าน wedding เลยนะแต่จะแต่งงานแต่คือมาฟังแม่แล้วงงนะคะขออนุญาตแทนคำตัวเองว่าแม่ก่อนนะคะเพราะว่าคือตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวหาราณีจริงๆนะคะเพราะว่าหนึ่งด้วยอายุเราก็แบบเหมือนกับอายุงาน นั้น นานมากนะคะ30 ปีนะคะรุ่นแรกของเมืองไทยรุ่นแรกๆ 15 ปีแรกพี่ตุ๋มอยู่ในซอยทองหล่อเป็นลูกน้องเขานะคะทำงานนี่แหละทำงานทุกวันนะคะแล้วก็ 15 ปีหลังก็มาเปิดสตูดิโอเองกับพี่ๆน้องๆพี่สาวก็ทำ wedding น้องสาวก็ทำ wedding นะคะเป็นลูกน้องเขาเหมือนกันนะคะอยู่ในซอยทองหล่อนั่นแหละแล้วก็มารวมตัวกันเปิดสตูดิโอเปิดมาได้ 15 ปีแล้วค่ะลูกสาวนะคะมี2สาขาตอนนี้มีที่ระยองแล้วก็ที่กรุงเทพนะคะตรงนี้ in trend แน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลใจอันไหนว่าดีนะคะพี่ตุ๋มนำมาได้เลยคือนำมาบริการนะคะแล้วก็อันไหนที่ไม่ดีพี่ตุ๋มก็มีการเหมือนกับว่าเขาว่าอุดรูรั่ว เราจะไม่ให้ซ้ำนะคะความผิดนี้ต้องไม่มีซ้ำนะคะคือทำงานจริงจังจริงใจนะคะรับประกันเลยว่าออกมาดีและสวยแน่นอนนะคะแพ็กเกจนี้แม่จะให้ชุดไปใช้ในวันงานด้วยท่านละ1ชุดเดี๋ยวมาเลือกเอาเนาะพิธีการไทยก็เลือกเป็นไทยพิธีการยกน้ำชาก็เลือกยกน้ำชาพิธีการราตรีนะคะใส่ชุดราตรีก็เลือกเป็นราตรีได้เลย1คู่นะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือตอนพรีเวดดิ้งใส่3เซต3แบบ3สไตล์เจ้าสาว3คนเจ้าบ่าวก็3คนใส่แบบสไตล์อ่ะเหมือนเปลี่ยนบุคลิกเหมือน3คนเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเจ้าบ่าวคือชุดสีน้ำเงินอาจจะชุดหนึ่งสีเทาอาจจะชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งอาจจะเป็นสีทองนะคะสีน้ำตาลน้ำตาลทองหรือว่าน้ำตาลอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาเดี๋ยวมาลองใส่ดูว่าเขาหล่อแบบไหนสีไหนนะคะหรืออาจจะเป็นสีขาวก็ได้ตอนนี้ก็ฮิตนะใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ accessory เขาก็ดำอะไรเงี้ย accessory คืออะไรบางคนงงสงสัยนะอันนี้แม่พร้อม accessory ไปด้วยนะลูกนะคะพร้อมเครื่องประดับไปให้ด้วยเรียบร้อยไม่ต้องไปซื้อไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้เฉยๆแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยวาวฮุบวับนะคะคือแบบเวลาถ่ายรูปก็ขึ้นนะคะวาววับวับวับเลยไม่ต้องห่วงเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีทั้งพร้อมเครื่องประดับไปด้วยในวันงานเราเลยนะแต่งเสร็จค่อยเอามาคืนแม่แต่งเสร็จค่อยมาคืนแม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวเองจะได้อัลบั้มเล่มนี้ไปด้วยเขาเรียกว่าอัลบั้ม 4 in 1 นะคะแล้วก็มีภาพใหญ่ใส่กรอบไปด้วยไซส์ 16x20 ใส่กรอบเดี๋ยวมาเลือกกรอบเอาที่หน้าร้านอาจจะเป็นกรอบลุยกรอบลอยนะคะกรอบไม้เส้นอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลยแล้วแต่เราเลยเรามาเลือกเอานะคะเป็นลูกของเราเราก็ต้องมีสิทธิ์เลือกถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ตุ๋มขอบอกเลยว่าคือพนักงานไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเลือกให้เราเราต้องเลือกเองค่ะลูกนะคะตรงนี้
เข้ามาถูกจังหวะหัวใจ
นะเพราะฉะนั้นเล่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือใครบ้างที่ เหมาะที่จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะคนที่กำลังจะแต่งงานนั่นแหละนะคะแล้วก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งนานขนาดไหนล่วงหน้าประมาณนานขนาดไหนพี่ตุ๋มแนะนำเลยก่อนพรีเวดดิ้งเนี่ยประมาณ3 เดือน 6 เดือนนะคะปีหนึ่ง2 ปีได้เลยมาถ่ายได้เลยนะคะบางคนก็จองไว้ตั้งนานแล้วพี่ตุ๋มคือปกติออกบูธตามห้างต่างๆเนาะวันนี้พี่ตุ๋มมาเล่าให้ฟังเองนะคะไม่ต้องเสียค่าเซลล์นะคะไม่ต้องเสียค่าพนักงานขายนะปกติพี่ตุ๋มออกบูธตามห้างพี่ตุ๋มก็จะจ้างพนักงานด้วยนะคะพนักงานขายเนาะเพราะว่าเขาขายเก่งดีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือถ้าออกตามห้างเนี่ยต้องเสียค่าพื้นที่เขาด้วยดินะคะค่าพื้นที่และค่าพนักงานค่าตั๋วเขาอะเนาะนะคะค่าคอมมิชชั่นและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งต้องเสียด้วยค่าโรงแรม ให้เขามาพักดิใจเขานอนไหนล่ะใช่ไหมล่ะถ้าไม่พักโรงแรมนะคะคือเวลามาก็ต้องให้เขานอนอิ่มนะนอนอิ่มๆเขาจะได้ทำงานให้เราได้นะแต่วันนี้นะคะพี่ตุ๋มมาคุยเองเล่าให้ฟังเองค่าต่างๆที่คุยมาทั้งหมดทั้งมวลพี่ตุ๋มยกให้กับคุณลูกค้าหมดเลยนะคะคุณลูกค้าก็จะได้สินค้าที่1มีคุณภาพ2ราคาดีราคาน่ารักเพราะว่าพี่ตุ๋มไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายตรงที่พี่ตุ๋มเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนาะนึกภาพออกใช่ไหมคะนึกภาพออกเนาะงานนี้เราก็จะมีแต่ได้กับได้นะคะมีแต่กำไรจริงๆพี่ตุ๋มก็มีแต่กำไรเหมือนกันนะ <laughs> ขาดทุนคือกำไรนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆหนูก็มาอีกถ้าเกิดว่าได้มาใช้บริการที่ร้านพี่ตุ๋มนะอันนี้คือถือว่าเป็นเวลาเปิดตลาดใหม่ พี่ตุ๋มยินดีที่จะเล่าให้ฟังมาเล่าด้วยตัวเองด้วยนะคะเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาตัวมหาราณีนะคะในวงการ wedding นะคะคือแบบว่าประมาณว่าก็มาเล่าเองเลยนะคะมาพูดให้ฟังเองเลยนะคะตรงในส่วนของค่าต่างๆแม่ไม่ต้องเสียนะคะ แล้ววันนี้หนูก็รับความรู้ไปเต็มๆเลยลูกนะคะรับความรู้ก่อนนอนนะคะบางคนนอนเช้านะคือแบบที่นี่คือเขาจะเป็นอุตสาหกรรมหนักเนาะบางคนเขาเก้ากะมาอะไรอย่างเงี้ยคือมาพบกับพี่ตุ๋มพอดีเอาฟังเพลินๆไป